คุกกี้ come here Really? Come on, give mommy. สวัสดี สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆที่รักทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้ยน้องหมานี่กระจาย แม่บ้านจะทำอาหารเช้าค่ะ
อืม น่ะนั่นน่ะดีใจนะ
เรียนมา พี่นรินทร์กับพ่อเตรียมตัวออกไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะวันนี้
เออ เออน่ะ อ่าอ่า
ดูนาง ดูนาง โอ้ยเนาะ ทุเรียนเขามาส่งแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกสาวคนโตออเดอร์วัน ก่อนนะคะ นี่มาสองกล่องพอดี อือหือ กินทุเรียนออกเลย กินทุเรียนออกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหนัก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  กินทุเรียนออก โอ้ my god กินทุเรียนออกเลย หอมค่ะ บางคนเขาก็ไม่ชอบนะ ไม่มีใครอยู่บ้านอีกแม่บ้านอยู่บ้านคนเดียววันนี้ แม่บ้านอยู่บ้านคนเดียว เนี่ย ทุเรียน ส่งมาสองแพ็คให้ออเดอร์ได้คนละสองกล่องแค่นั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ แกะกล่องให้ดูนะคะ สั่งมาสองกล่องค่ะ เดี๋ยวรอลูกสาวคนโตมาก่อนค่ะ ลูกสาวคนโตอยู่บ้านเพิ่นค่ะแม่บ้านแท็กไปบอกตะกี้ว่าทุเรียนมาส่งถึงบ้านแล้ว ให้เขามาให้เขามา รีบเข้ามา มาดมด้วยกัน มาดมมาหอมด้วยกัน กินโอ้โห แบบ สุดยอดอลังการ
เบิ่งติเลย อู
สั่นเลย้อ่ะ โอเคอยู่อ่า
เออ อือฮะเออเอาตัวนี้ไว้เขาเอาตัวนี้เองอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้หน่อย
อ่าโอเคอยู่ คือบ่เอาอันใหญ่นี่พุ่นน่ะ
บ่เก็บไว้เขาจะใส่กล่องโฟม
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นได้กินทุเรียน มันกินอีหยังล่ะแม่เพิ่นว่า กุกกี้นะลูกสาวกลับบ้านเอาขนมเค้กโมดมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะนั่งกินทุเรียน เอาเค้กใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะนั่งกินทุเรียนสักหน่อยดูค่ะ กินนี่อื้อหือกินนี่ทุรหดแต่ว่า บอกบ่ถูกค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมชิมนี่ พ่อบ้านบ่อยู่น้องณลินบ่อยู่ณลินก็บ่กินนะคะ ทุเรียนนี่แม่บ้านกินคนเดียว ลูกสาวคนโตสั่งมาให้กิน แม่บ้านสั่งวันนั้นมันหมดค่ะ ลูกสาวคนโตก็เลยออเดอร์อีกวันหลังค่ะ อืม อืม กรอบนอกนุ่มใน เม็ดลีบดีอยู่ เม็ดลีบดีอยู่ คุกกี้ฮอนนี่แท็ก นะ นางคุกกี้เพิ่นกินอาหารเย็นเรียบร้อยรอแม่พาออกไปเดินเข้าห้องน้ำค่ะ Let's go girl come on Let's go come on เพิ่นน่ะหางเพิ่นน่ะหางเพิ่นน่ะหาง ไป อยู่บ้านกับแม่สองคนมาเนี่ยอยู่บ้านกับแม่ แม่บ้านเอาเม็ดทุเรียนมาทิ้งน้องหมาคุกกี้ได้กิน <laughs> โอ้ยคัก Let's go girl Let's go Let's go นี่ค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เวลาสองพ่อลูกบ่อยู่ก็เงียบเงียบค่ะบ้านเงียบ เงียบเหงายังดีมีน้องหมาเป็นเพื่อนค่ะ Excuse me sir. B. Come on, sit down.
Good. Good.
บรรยากาศและวิวดีค่ะบรรยากาศและวิวดีค่ะ Come on girl come on Come on come on girl come on come on ดูดอกไม้เนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะ บานเริ่มจะหมดแล้วค่ะ ถ้าเนี่ยข้างบนนี่จะบานก้อนนะคะบานข้างบนแล้วก็ข้างล่างข้างล่างลงมาเนี่ยค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้สวยค่ะแม่บ้านจำชื่อไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็น บ่มีหยังค่ะสองพ่อลูกบ่อยู่กับมานี่แหละค่ะเดินเล่นกับน้องหมาเนี่ยค่ะวันๆไม่มีอะไรมากมาย สวย บีปั๊มบีบี ปั๊มบีบี ผสมเกสร กุหลาบก็สวยค่ะ สวย ดอกไม้ของแม่ปางสวยงาม No คุกกี้ no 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 eat weed okay girl No eat weed you hear that สวยงาม ขึ้นมาชมวิวกับน้องคุกกี้ค่ะ Come on girl Come on girl See that here? Huh? You see that? Good girl ได้ยินเสียงรถนั่งแบบนี้คือดีมากลูก Good girl สวยมันปะ ดอกไม้บนเขานะอุ้ยสวยมองขึ้นไปทีไรสวยทุกที สวยจริงๆค่ะ ไม่ได้ สวยค่ะ กุหลาบ
งามเนาะสวย
เข้าครัวง่ายๆอีกแล้วค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะวันนี้ง่ายค่ะ ทอดหมูกระเทียมพริกไทยตำแตงค่ะเลย
ค่ะนารินจ้ะ
กับทอดหมูนะคะ หมูทอด กระเทียมพริกไทย ทอดแบบแห้งๆค่ะ จะทอดหรือจะคั่วก็ได้ไม่ใส่น้ำมันนะคะ น้ำจะออกมาเองค่ะ น้ำเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอทำให้เรียบร้อยกันแซ่บอีกแล้วนะลินมันเนี่ยดูค่ะแม่บ้านทำให้จุใจเลยค่ะ จานใหญ่จานเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะตำแซ่บๆให้น้องค่ะ สองพ่อลูกชอบมากนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะหมูทอด แล้วก็ตำแตงถ้ามีส้มตำเนี่ยพ่อบ้านบ่ชอบส้มตำแต่ณลินชอบค่ะ แม่บ้านก็เลยหารแบบง่ายๆพ่อบ้านชอบตำแตงน้องณลินก็ชอบค่ะ มาแบบง่ายได้
ทางนี้ก็
จริงๆ เอาแตงลง ตำได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอจัดแจงก่อนค่ะตำแตงเรียบร้อยทอดหมูเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อย หอมหอมแบบใหญ่เลยค่ะ
จาน
เสิร์ฟได้ค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ดูค่ะ จุใจเลยค่ะ อาหารเย็น